สวัสดีครับ เรื่องเล่าของลุงเล่าเรื่องวันนี้นะครับ เราจะพาไปที่ Hub de Leaf @ Rayong นะครับ ซึ่งเป็นโรงแรม Hotel Budget นะครับ ซึ่งราคาไม่แพงนะครับ ระดับ 3 ดาวนะครับ มีทั้งหมด 4 ชั้นนะครับ 60 ห้องนะครับ จริงๆแล้วผมเคยมาพักที่นี่นะครับ แล้วก็บริการดี แล้วก็ ใกล้หลาย ๆ ที่เลยนะครับ หาดแสงจันทร์ หาดสุชาดา และที่สำคัญนะครับที่นี่ใกล้กับแหล่งกินเที่ยวตอนกลางคืนนะครับ เพราะมันอยู่กลางเมืองพอดีนะครับ ผมมาบ้านเพื่อนทีไรนะครับ ผมก็จะมาแวะที่นี่นะครับ แล้วก็มานอนที่นี่นะครับ ซึ่งห้องพักก็สะดวกสบายครับ เป็นการตกแต่งแบบ modern นะครับ สีสันสดใส วัสดุ ก็ไม่ได้หรูหราอะไรมากนะครับ เป็น hotel budget เนาะ แต่ว่าที่นอนดีครับผม แล้วก็เปิดมาน่าจะเป็น 10 ปีแล้วมั้งครับ แล้วก็ผมก็มาใช้บริการบ่อยนะ เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ามันเป็นราคาไม่ได้แพงครับ แล้วก็ ที่นอนมันสบายนะครับ แล้วก็ facility อะไรต่างๆ ครบครันเพียงพอครับ ก็จะมีอาหารเช้านะ แต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายเป็น à la carte ครับผม ยังไงใครมาที่ระยองนะครับ มีธุระหรือมาเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แนะนำที่ Hub de Leaf @ Rayong ได้นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ